กลายเป็นครอบครัวใหญ่ขึ้นมาเลยสำหรับครอบครัว รังสีสิงห์พิพัฒน์เมื่อไม่นานมานี้ ชมพู่อารยา ได้คลอดลูกสาวคนแรกตั้งชื่อว่า น้องแอบิเกล นับว่าเป็นลูกคนที่3ของบ้าน งานนี้บอกเลยว่า พี่สายฟ้า และพี่พายุ น้องไม่แพ้คุณพ่อคุณแม่ แล้วก็แน่นอนว่า ถ้าหากคนไหนได้ติดตามการเคลื่อนไหวผ่านทาง IG ส่วนตัวของแม่ ชมพู่อารยา ก็มักจะได้เห็นโมเมนต์ความน่ารักน่าเอ็นดูของครอบครัวนี้บอกเลยว่ามีแต่ความอบอุ่น โดยล่าสุดชมพู่อารยาได้ออกมาโพสต์ภาพความน่ารักของลูกสาวเมื่อวันที่ 23 เมษายนที่ผ่านมา ระบุข้อความเอาไว้ว่า สามขาฟรี